พบกับการอบรมรูปแบบใหม่จากบริษัทฝึกอบรมและสัมมนาธรรมนิติ อบรมออนไลน์ Virtual Training ผ่าน Facebook Live หลักสูตรนี้ผู้สอบบัญชีรับอนุญาตสามารถนับชั่วโมงแบบไม่เป็นทางการได้ หากคุณเป็นนักบัญชีที่ต้องใช้ Microsoft Excel ทำงานด้วยคำสั่งและขั้นตอนแบบเดิมๆ หลักสูตรนี้จะช่วยให้คุณเรียนรู้วิธีการใช้ Excel เพื่อให้การทำงานของคุณสะดวก รวดเร็วและประหยัดเวลาจนคุณต้องร้องว้าว กับการใช้สูตรลัด Excel สำหรับงานบัญชี เพื่อให้นักบัญชีสามารถจัดการข้อมูลทางบัญชีให้ได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้อง ตอบสนองความต้องการของผู้บริหารได้อย่างรวดเร็ว จากการใช้ฟังก์ชันที่หลากหลาย มาร่วมสร้างความเข้าใจการจัดการข้อมูลทางบัญชีในโปรแกรม Microsoft Excel กับหลักสูตร Highlight Function in Excel for Accounting Workshop สูตรลัด Excel สำหรับงานบัญชี ที่รวบรวมการเลือกใช้ Excel Function ให้ถูกต้องกับลักษณะงานบัญชี เช่น ฟังก์ชันการรวมผลและสรุปตัวเลข ฟังก์ชันการค้นหาข้อมูล ฟังก์ชันตรรกะเพื่อควบคุมทิศทางการคำนวณตัวเลขทางบัญชี เรียนรู้สูตรลัดต่างๆ ที่ช่วยประหยัดเวลาในการทำงานบัญชี เพิ่มความสะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น เทคนิคการสร้างสูตรเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับข้อมูลทางการบัญชีด้วย Excel ฝึกทักษะให้ชำนาญ โดยสามารถเปิดโปรแกรม Microsoft Excel และเรียนรู้ไปพร้อมกันได้ เสมือนในห้องเรียนจริง ฟังบรรยายพร้อมถามตอบอย่างเป็นส่วนตัวกับวิทยากรมืออาชีพ บรรยายโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรัตน์ รีรัตนชัย ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบบัญชีสารสนเทศ และโปรแกรมสำเร็จรูปทางการบัญชี วิทยากรที่ปรึกษานักวิเคราะห์ไอทีทางบัญชีและการเงิน ให้กับหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน พบกันในวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที อัตราค่าอบรม ราคา หนึ่งพันสามร้อย บาท พิเศษสำหรับสมาชิกวารสารธรรมนิติในราคา เก้าร้อย บาท โปรโมชั่นเดือนมิถุนายน ทุกหนึ่งที่นั่งการเข้าอบรม ร่วมสมทบทุน หนึ่งร้อย บาท เพื่อซื้อแมสให้กับบุคลากรทางการแพทย์ของรัฐ เพียงกดไลค์กดแชร์ผ่าน Facebook ของท่าน โดยเปิดเป็นสาธารณะ พร้อม capture หน้าจอส่งมาทาง inbox รับส่วนลดทันที ห้าสิบ บาทต่อท่าน พิเศษสุดสำหรับลูกค้าที่เคยอบรมผ่าน Facebook Live รับส่วนลดเพิ่ม หนึ่งร้อย บาท จองอบรมออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอส ที ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์สอง ห้าห้าห้า ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ กดหนึ่ง อบรมเสมือนจริง เป็นส่วนตัว เรียนง่าย สอบถามได้ระหว่างเรียน กับธรรมนิติ Virtual Training